จ็อกจะ คือหลังไปก่อนลูกนี้มาที่ม่อน เอาแล้วม่อนกับพี่เนี่ยอยู่ใกล้กันแล้วอย่าจับกันนะเปยม่อน
Subscribe to my channel.
มาที่มี่ มีกระชากไปแล้ว มีเปิดลูกนี้ติดต่ออยู่ ต่อมาทางขวาให้กับตันออนเอาแล้วบัสตัดบอลไม่ได้ มาที่มี่มีบอกมีพื้นที่มีกระชากให้กับเกมเบิ้ลสวยลูกนี้เกม มาที่มี่มีเปิดลูกนี้หูกึ่งยิงกึ่งผ่านออกไปเลย
อ่านออกเขียนได้
ภาษาไทยภาษาอังกฤษโอเค
Nice.
เปิดลูกนี้ติดตูดต่อไป ยังได้เตะมุมอยู่ที่จ็อก จ็อกจะเปิดเข้าไป
โปรแกรม กินข้าวยัง
จ็อกเปิดลูกนี้เอ้ยโอ้โหตัวนี้มงสวยเหลือเกินโอ้โหผมเสียทรงมงข้ามคานออกไป โอ้ตัวนี้มันร้ายเหมือนกันนะเนี่ยว่าไงครับโปรแกรม นี่ ลุงดูลุงถ่ายวิดีโอนี่
โปรแกรมวันนี้เอากระเจียวมาปะ
เราไปเด็กแล้วเนี่ยโอ้โหเราก็ไม่พูดกับเด็กอย่างนี้ไม่ได้ โปรแกรมมองบอลนะครับ ไปที่บาสบาสมาเกมเกมเบิ้ลเร็วทันทีมาที่จ็อก จ็อกจ็อกยิงเลย ต่อตะกัดบอลไม่ได้ต่อโตกลับมาแล้วที่จานพัน จานพันยิงเลยนี่เข้ามือพี่เนก
นั่นตัวอะไรอ่ะตัวดำๆ
มอน มอนให้บาส
ใครสอนให้หนูเล่น
บาส บาสไปได้บาสกลับไปมอนทีนึง
เอาเอานั่งเล่นดีกว่า ลุงว่านั่งนั่งนี่ดีกว่า
ไปนั่งข้างหลังลูก
นั่งนี่ดีกว่า
โปรแกรมนั่งข้างหลังเดี๋ยวมันโดนบอลลูก กับตอนนอนพักอกเหมือนจะจุกเหมือนจะจุก จานพันได้อยู่จานพันเปิดติดบาส
โปรแกรมนั่งนี่ดีกว่า
เฮ้ยเกมได้บอลอยู่ครับเกมออกทางขวาให้ มี่ มี่เปิดลูกนี้ติดที่ต่อครับผม ตีไปต่อ
แล้วไปยิงใครเนี่ย
ต่อกระชากขึ้นไป ต่อล็อกไปต่อยังได้อยู่คือหลังให้ตี ตีล็อกสวยลูกนี้
แล้วจะไปยิงใคร
ตีให้อ่อนอ่อนจะม้วนอ่อนจะขุกขิกโอ้โหยังไปไม่ได้กับตันอ่อน
โอ้โหรัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้พี่เอกกันบอลให้หลานด้วยนะ
จะถีบบอลถีบหัวหลานด้วยนะ
ตีเปิดเข้าไป มาที่พี่ตั้มคืนมาพี่เอ้ยเมื่อกี้คืนให้อะไรเมื่อกี้มองมาทางอ่อนแต่คืนให้ตี
อยู่ที่บ้านไม่ค่อยได้คุยกับใคร
มาที่ต่อต่อเปิดลูกนี้ติดเกม
ไปชวนเพื่อนๆพ่อคุย
ไอ้ไอ้นี่ติดเกมใครติดเกมเหรอไอ้เหี้ยอันตรายนะ
เฮ้ยใครใครใครติดเกมวะ ใครติดเกมวะ
ไอ้ตัวนี้ติดเกมติดเกมเหรอ มาแล้วเกมให้ตีตีไปแล้วตีบอกใหญ่กว่าเกมบอกเล็กกว่าเกมบอกเอ้ย
ดูพี่ตั้มไม่ได้เลยพี่ตั้ม พี่ตั้มติดหนีเฮ้ยโอ้โหมีเตะเข่าด้วยโอ้โหตามตอด
เกมบอก เกมบอกรอกว่าเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยเขาขอใบแดงอ่ะ
ไอ้ตัวนี้มันเน้นรอมาที่ต่อเอ้ยที่ตั้ม เกมกับตีเจอกันอีกแล้ว มาที่บาส บาสเปิดทันทีลูกนี้เข้ามือพี่ตั้มเลย ต่อได้บอลอยู่
หรอ
มาที่กัปตันออน
ขับไปไหนน่ะขับไปกินข้าวอีก
กัปตันออน ให้ตี
โอ้โหเรา
ตีทะลุช่องไปติดม่อน ม่อนไปที่มี่
ฮะ แล้วเรา
มี่กลับไปที่พี่เนกเลย
เอาเอา
พี่เนกไปที่มี่ เอาละมี่มีพื้นที่มีกระชากขึ้นมามีเปิดออกขวามาต่อสกัดไม่ได้ตีได้บอลอยู่ตีเจอม่อน
โอ้โห
ยังได้อยู่ ม่อนได้ม่อนได้หรือตีได้ตีได้ก็ตีไป ต่อต่อให้ตี ตีมาเอ้าให้ไอ้มี่เฉยเลย มีไปที่เกม
เอากระเจียวมาฉี่ด้วย
เกมคือหลังมาที่ม่อน
เอากระเจียวมาฉี่ด้วย ใช่
ม่อนมาที่จ็อก จ็อกเข้ากลางไปลูกนี้โอ้ยเลยไปนิดเดียวกัปตันออน กัปตันออนยังไงล็อกไว้ก่อน จะหมุนกัปตันออนโอ้โหใจติดอีกแล้วมีให้กับจ็อก จ็อกไปที่มี่ทีนึง มี่เบิร์ดเร็วทีติดพี่ตั้มโอ้โหนิดเดียว โดนแล้วโดนแล้วใจเย็นใจเย็น บาสไปยังติดตามอยู่เอาละครับจานพันได้บอลอยู่จานพันล็อกบอลไว้
เด็กแม่งเรียกคุยด้วย
ไปแล้ว
ไม่คุยด้วยเงียบ
จานพันเปิด โอ้ไปเออเออต้องเอามาแล้วนี่ไม่ได้แล้วเสียงแห้งแล้ว
ไหนไหน ยิงให้บ้านพังเลยนะ
อ่าม่อนมาที่ม่อน
เขาระเบิด
ม่อนมาที่
ลายบ้าน
พี่จ๊อกจ๊อกขวามาที่บาสบาสคืนหลังมาโอ้ต่อตัดไม่ได้รู้ก็ทันเอาละต่อโต้กับต่อยิงเลยนี่โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห ตัดต่อเหรอ เดี๋ยวตัดต่อมั่งเดี๋ยวติดต่อมั่ง
เออแต่ต่อนี่อยู่ดาราวิดีโอวะเนี่ย
เฮ้ย อย่าลืมติดตามชมนะครับ
จึงมาเป็นอ้าวไม่ใช่ใช่ร้องเพลงเฉยเลย
เตะเบียร์มณีบอล
เกมเปิดตรงนี้ติดพี่ตั้มอยู่
เอามีติด
ตั้มจะเอ้ยจะติดจ็อกอยู่คือหลังมาที่ตั้ม มาที่ต่อ ต่อไปกับตานอน ตานอนทะลุช่องไปลูกนี้จานพันบอกไอ้เฮียขอมอไซค์กูด้วย มาที่มี่ มีมาทางขวาที่ม่อน
โอ้ย
โอ้ยฟื้นเฟื่อลุงด้วยนะ ม่อนกระชากขึ้นไปแล้วม่อนยิงลูกนี้โอ้ยออกข้างไปนิดเดียว ไปแล้วทะลุช่องให้จานพันจับบอลไม่ได้พันบอกใหญ่กว่า จานพันใหญ่กว่าแล้วก็เจ็บไปก่อนไปดอกหนึ่ง
เจ็บเอง
โดนจิ้มโดนจิ้มไป
เอาเหรอ ซื้อขนมอะไรอ่ะ
ไปลูกซื้อขนมอะไรครับ
ซื้อขนมเราหิวอ่ะแต่บอกกินข้าวแล้วไง
โอ้ย มาที่ต่อ ต่อมาพันเบอร์เร็วที่กัปตันออนตัดยิงเลยที่ออกข้างไป
เฮ้ย บอลออกหลังไม่ใช่เฮียออกข้าง
เอ้ย ออกข้างไปนิดเดียว
เฮ้ย
มาที่บาสบาสมาที่มี่
มีความในใจอะไรกับคนยิงวะ
มี่ไปเอาละครับตีตัดไม่ได้ตีโต้กลับแล้วตียิงเลยนี่เข้ามือพี่เนกพี่เนกเปิดเร็วทีเอาละจ๊อก
ล็อกยิงดูให้หน่อยดิเฮ้ยยิงให้ดูหน่อยดิ
จ๊อกจ๊อกจ๊อก จ๊อกได้อยู่มาที่เกม
เกมโชว์หน่อยเกม
เกม เกมโอ้โหเปิดติดพี่ตั้มเอาละครับไอ้พันได้บอลอยู่เปิดเข้ามาติดที่บาสบาสทะลุไปจ๊อก
กลางมี
จ๊อกยิงเลยนี
โอ้โห่
โอ้ยหวานเจี๊ยบ
เขาบอกกลางมี
มาแล้ว ตีได้บอลอยู่ตีจะกระชากไป ตีเปิดให้พี่ตั้มตั้มจับบอลสวยแล้วนี้แทงทะลุนี้คนละช่องงูไปช่องสี่บางขุนพรหมเฉยเลย
โอ้เก่ามากเลยนะ
มาแล้วมาที่มี่มี่จะโตกลับแล้ว มี่บอกเล็งก่อนมาที่จ็อก
มี่นี่ตอนมันท้องนี่แม่มันเล่นชอบเล่นดัมมี่อย่างเงี้ย
เอ้ย มาที่จ็อกออกขวามาโอ้โห
จ็อกกับตัวได้ยิงเลยยิง
จ็อกมาที่ม่อน ม่อนล็อกไว้หนึ่ง ม่อนเปิดลูกนี้เอาให้ตีเฉยเลยโอ้โห
พี่พันเกิดแล้วพี่พันเกิดแล้วจานเท้ามา
นางขายเพื่อน ตีบอกไอ้เหี้ยมาเยอะตีล็อกไปแล้วหนึ่งตีดึงเพื่อนไม่มา
โอ้โหกัปตันออนเกิดไหม
กัปตันออน ให้จานพันจานพันเบิ้ลเร็วทีตีบอกเบิ้ลกลับมาโอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยยี่นึกว่าไม่เข้าไอ้พัน นึกว่าไม่เข้า
กัปตันอ่อนแม่ง
ไม่เสียแรง
นี่ส่งให้เพื่อนเหรอ
ที่
<laughs>
เกมจะเขี่ยเข้ามา ไปทางซ้ายให้กับมี่ มี่มาบาสบาสไปมี่ พี่น้องส่งกันเองเปิดขาย้อยไปให้ที่จ็อกจ็อกบอกเอาไข่พักก่อน แดนบอลเอาคืนหลังไปก่อน
จานลูกได้เปรียบอาจารย์
ไอ้กรรมการ แบบเที่ยงตรงตลอดไม่มีแล้วจะให้ขึ้นหลังให้ขึ้นหลัง
ไอ้
มาแล้วครับมาที่เกมเปิดขวามาจ็อก จ็อกเล็งแล้วจ็อกยิงเลยตรงนี้พงโค้งพี่ต้อมปัดออกไปได้โอ้โห
ตัวนี้ก็ขายได้แล้วก็ไปหมดแล้ว
<laughs> ไปหมดแล้วเขาบอกอยู่บนอยู่บนอยู่ แต่ว่าอยู่บนนะจ็อกจะเปิดเข้ามา จ็อกเปิดย้อยๆบาสมงเช็ดกลับมาเกมมงไปที่บาส
เฮ้ย
ยังไงโอ้โหชุลมุนวุ่นวายเอากัปตันออนเขาเขากลับแล้ว กัปตันออนยังไงโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห <laughs>
ไปแล้วที่บาส บาสเจอพี่ตามสกัดไม่ได้ มาทางซ้ายจันพัน
ยิงไกล
ทะลุขวาไปแล้วอุ้ยนิดเดียว
แกล้งเพื่อนเหรอเนี่ย โอ้โห
มาแล้วที่มี่ มีเปิดลูกนี้เกมพักออกไว้สวยลูกนี้เอาบอลลง กระชากไปอุ้ยได้ขนมอะไรครับเนี่ย roller coaster เหรออุ้ยสุดยอดเลยอะ ไปแล้วนี่ วีบาสวีบาส บาสทะลุมาเกมจับมาไม่อยู่เองลูกนี้
อันนี้จับ
ลูกไปถึง
จับได้เหรอ
จับได้ครับเราต้องหมุนตามบอลไป เนี่ยลองโปรแกรมหมุนนี่บอลอยู่ไหนเราหมุนตามไปอย่างนี้นี่นี่บอลมานี่แล้วนี่โอ้กัปตันอ่อนล็อกหลบสวยเลยล็อกตัวเองอยู่แล้ว
โอ้โห
มาที่จ็อก จ็อกยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานออกไปโอเคสวยเอาระวังขนมหกนะครับ
เชียร์ เอากับเชียร์ทีมเขียว
โปรแกรมนี่มีอนาคตนะเชียร์ทีมเขียว
เออ
โอ้ดีดีลูกดีจัดไป
เออหมุนหมุนตามตามลูกบอลเลยลูกเอ้ย
ตามบอลได้ทันนะตีเอาเอาลูกนี้จะจ็อกได้บอลอยู่จ็อกเปิดลูกนี้ติดตีไป เดี๋ยวต้องหมุนให้โดนอันนี้ มาแล้วมี่ยิงข้ามคานออกไป โอ้ย
สีม่วงเตรียมตัวนะสีม่วง
ม่วงจะไหลเตรียมพร้อม
สีแดงเตรียมตัวนะครับสีแดง
แล้วหนูกินข้าวยังครับเนี่ยโปรแกรมกินข้าวยังครับอ๋อกินแล้วกินอะไรวันนี้
ไม่เกี่ยว
ไข่เจียวเหรออุ้ยอาหารพื้นฐานเลยเนี่ยอาหารของชอบเลย
คนใดที่ได้เจียวคนเดียวที่ได้ใจเฮ้ย
เอ้ย จานพันได้อยู่กลับมาที่กัปตันออน
<laughs> ชอบเด็กชอบเด็กชอบ
เอ้ยเด็กชอบบอลเลยเป็นบางนี้แล้วบางนี้แล้วมาแล้วก็ต้องล็อกไปแล้วยังไงยิงลูกนี้โอ้โหชนเสานอกไปเลย มีเวลาอีกไม่มากสิบวิสิบวิ ต่อได้วันอยู่ ต่อทะลุมากัปตันออนมาที่ตี ตีมาจะมาแล้วมาเอาแล้วจ๊อบมามีพื้นที่ จะหมดเวลาแล้วหมดเวลา หมดเวลาต่อไป ทีมอะไร
Subscribe to my channel.
แดงกับอะไร